แต่ว่าครูบาสิถาเอาตัวทองน่ะนะ
ครับ
มันยังบ่ทันได้นะ
เหลือเหลืออยู่ชุดหนึ่งเนาะครับเนาะ
เอามันก็มีบนมีล่างสมมติว่า ตัวนี้เพิ่นให้มาแบบนี้มันมันอาจเป็นบนก็ได้เราบอกเป็นเลขสามตัวไหม
ค่ะ เพราะว่าครูบาฝันนี่ฝันฝันเมื่อใดก็ค่ะเมื่อเมื่อใดก็
ฝันเมื่อคืนนี้เอง
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดแม่นบ่ค่ะ
บางที
เฮาคือมาถึงมือแท้พี่น้อง
บางทีมันอาจสิเพิ่นเพิ่นบอกแบบนี้เพิ่นสิบางไว้ตัวนึงเพิ่นอาจจะเอาหนึ่งไปเป็นหลักร้อยหรือว่า
หนึ่งเก้าเก้าครับ
อืมค่ะ
เออหนึ่งเก้าเก้าก็ได้ดิ
ครับ
คือว่าครูบาฝันนี่ฝันเมื่อคืนนี่เนาะค่ะเนาะ
แต่ครูบามั่นใจคือถิ่มถิ่มเก้าเก้าเนี่ยถิ่มไว้หลังเลยนะเราเราเราถิ่มไว้หลังไหม
ฝันสดๆเลย ค่ะ อืม
เรายังย้ำว่าเก้าสิบเก้า
ค่ะ
จุดเก้าเก้าเรายังว่าอยู่ไหมซ้ำกันเด้อเราก็ว่าสิล่ะ สองคนนี่ซ้ำกันเราว่า ซ้ำกันก็คือเก้าเก้าเท่านั้นแหล้ว
อืม เพิ่นก็บอกชัดเจนเนาะค่ะเนาะ
อันทองนี่ยังบ่จักน้ำหนัก
อืม
แต่ว่าครูบาบอกเป็นเลขล่างทองนี่เพราะอย่างเราเอาขึ้นมาแต่ขี้ดินไหม
เพิ่นคุดมาบ่ครับ
ค่ะ
เอาขึ้นมาเทคำแล้วว่าน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้ก็แสดงว่าตัวนั้นเลยล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าห้าสิบจางหรือว่า ห้าบาทนี่โอ้ก็นำหาศูนย์ได้แล้วเนาะ
อันพุ่มพุ่มเจ้าที่นี่เพิ่นคือดีแท้ครูบาเพิ่นมาดุมาบ่อยเนาะค่ะ ให้ให้เอฟซี
สามงวด
มีโศกนำในเด้อค่ะครูบา
งวดเมื่อกี้เรามาบอกแต่เนิ่นๆอยู่ได้เลยสิบสี่
บ่ค่ะ
เรามันออกสิบห้ามันออกหาหนึ่งเหมือนว่างวดงวดงวด
ค่ะ
แบบนี้ในมือ
ค่ะ
เลขออกปุ๊บ เขาเจ้าถือเสียครูบาบ่ถือครูบานั่งเหงาอยู่
ค่ะ อืม
เขาเจ้าโทรมาครูบาบ่อยากรับเขาโทรศัพท์ไง
<laughs>
แบบนี้เรา ในกลางคืนเราเรา มา
ค่ะ
มาเราว่าเลขมันคือเก้าเราว่า
ค่ะ
เรามาซี่หน้าปุ๊บนี่เลขมันคือเก้าเราว่า
ค่ะ
ครูบาโอ้ยสี่หนึ่งก็คักเลขนี่ว่าหนึ่งสี่ก็คักว่า ตัวเก่าเลยแล้วว่า
อืม
แต่ว่า เรากระโดดลงมาแต่ถึงสูงนะแล้วก็ซี่หน้า แล้วว่าเลขมันสิออกตัวเก้าแล้วว่า
ค่ะ
โอ้ยสี่หนึ่งก็คักครูบาบานี้ฮอดมือมันสิออกจากมืออื่นมันสิออกในมือเรียงเราก็มาย่ำเลยเรามาลำให้ฟังนะ
ค่ะ
มาลำให้ฟังพอ
เรามาลำให้ฟังครูบาบอกโอ้
มาล่ำแล้วก็ย้ำตัวเลขบ่ค่ะ
อืม
อืม
ก็ยังว่าผู้มียิงลำว่าวันที่ยี่สิบห้าเพิ่นสิมาผู้นี้รับว่าขึ้นว่า โอ้ยเพิ่นบ่มาวันที่ยี่สิบห้าวันที่สิบสี่เพิ่นจังสิมาหาว่าซั่นว่า
ค่ะ
โอ้ออกสิบสี่แล้วเลขว่าว่า
คันเว้าฝันลักษณะแบบนี้ก็คือแม่นเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่นเพิ่นสิมาบอกแต่แดดนี่แหละ
อืมคือดีแท้ค่ะเพิ่นบอกจะเป็นโตเนาะค่ะเนาะ
มี มีมีงวดอันสี่สี่กับอันสี่หกนั่นแหละเรามาถามครูบาก่อน
ว่า
เรามาถามว่าครูบาซื้อเลขเราหู้ว่าครูบาไปซื้อเลขนะจังมือมืออื่นเลขสิออกครูบาไปคว้านซื้อลอตเตอรี่น้ำตลาดคลองถมไหม
ค่ะ
ไปซื้อใต้ดินบ่แม่นธรรมดาดิ
ซื้อหลายบ่ค่ะตอนนั้น
ทีแรกครูบาว่าสิบ่ซื้อหลายไปที่บ้านนี่ถือว่าโอ้ครูบาซื้อเพิ่นซื้อหน่อยเพิ่นซื้อย่านเฮาฮู้จักนำเพิ่นว่า
มัก
โอ้ยสุเจ้าไว้ว่าครูบาสิย่านฮู้จักครูบาสิซื้อให้เสียเงินเฮ็ดหยัง
โอ้
ครูบาก็เลยบอกว่าคือพี่เลือกแค่บ้านเนี่ยครูบาก็เลยซื้อได้หลาย
ค่ะ โอ้
สุเพิ่นครูบาซื้อตัวละห้าร้อยคูณห้าร้อยบ่ก็น่าครูบา ซื้อหนึ่งเออสองหกหนึ่งครูบาซื้อ
ค่ะ
ตัวเดียวนั่น
ค่ะ
ว่าสิซื้อสี่หกก็เลยโอ้เดี๋ยวเอามืออื่นก่อนว่ะ
<laughs>
บัดนี้ ไปซื้อลอตเตอรี่ได้บัตร
ค่ะ
มาแล้วเรามาถามแม่ก็คืนมาเรามาถามว่าครูบาไปซื้อเลขซื้อตัวใดวะท่านโอ้ยซื้อสองหนึ่งสองหกหนึ่งอันสุเจ้าบอกนะว่าจักผู้ใดเรามาบอกบ่แม่น
ค่ะ
ครูบาก็บ่จักแต่เพิ่นมาเขียนให้สองหกหนึ่งเขียนเป็นตัวนี่แหละบ่ได้บอกบอกดอก
อืม
ครูบาก็เลยซื้อ ตอนนี้ซื้อรถ โอ้ยเรามาถามแล้วว่าบ่แม่นเด้อเราว่าเลขเลขบนน่ะมันสิเลขล่างมันสิออกสี่สี่เราว่าเลขบนมันสิออกสี่หก
ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนบ่
โอ้ยครูบาตีหนึ่งครูบาโทรหาตะโนโทรหาตู้ว่าให้ไปถอนครูบาเมื่ออื่นเช้าให้ไปถอนไว้ออกครูบาดูว่า
ไปถอน เขาเขาให้ถอนบ่ค่ะ
เจ้ามือบ่ให้ถอนว่าส่งแล้ว
โอ้เขาส่งโหเลขแล้ว
เขาบ่ได้ส่งหรอกเขาเจ้าแบบว่า
อืมอ่ะเข้าใจตามนั้นแหละเนาะค่ะเนาะ
คือคือว่าไงเขาเจ้าว่าหู้ว่าบ่ถือแล้วนะ เขาเจ้าว่าหู้ว่าเลขครูบาบ่ถือแล้ว
<laughs> ตัวนั้นเอาว่าถึงแล้วเอาเอาเงินกินเงินไปเลยตัวนั้นเนาะค่ะเนาะ
แม่นเขาเจ้าเลยบ่เขาเลยเขาเจ้าเลยบ่ถอน แต่ห่างเขาเจ้าก็เจ็บบ่สั่นโอ้ยงวดน่ะเขาเจ้าใส่
อ๋อ แต่เขาก็เจ็บแล้วเพราะว่าครูบามาบอกไม่อันซี่ซี่กับซี่หกนี่แม่นบ่ค่ะ
หัว มื้อเช้าไปเขาถามครูบาก็โอ้แค้นแต่ว่าว่าครูบาว่าบ่ให้ถอนครูบาก็บอกเลยแล้วสี่สี่ล่างว่าสี่หกบนว่าซื้อเอาเลยเอาก็ได้สองเลขบนคือสองตัวห้อยเพิ่นบอกซ้ำนี่ก็คือจะได้หลายแต่ครูบาว่าเพิ่นบอกสองตัวก็ซื้อสองตัวตัวเป็นอย่างครูบาว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพิ่นว่าเลขบนคือบอกสองตัวเพราะว่า
ค่ะ
ห้อยครูบาก็เลย
อืม
ใจห้อยเนาะ
ค่ะ
ครูบาก็ว่าห้อยเพิ่นบอกเท่าไรก็คิดเอาแล้วเป็นหยังอยู่นี่วะ
ค่ะ
โอ้ยทั้งล่างทั้งบนงวน เจ้ามือบ้านวังครอบไป
แสแสดงว่าเพิ่นถึกหลายเนาะ
ห้อยไปอยู่ทกสเป็นอาทิตย์ว่ะ
ค่ะครูบา อืม
ชุมเพิ่น
โอ้
หัวครูบานั่นยังได้ทำกับเจ้าอยู่โอ้ยนี่ก็ยัง
ได้หากว่าได้หลายซ้ำเขาแม่นเนาะ
บ่ได้แล้ว
<laughs> เพราะว่าเขาบ่ให้ถอนบ่ค่ะ
คือว่า คือว่าว่าว่าสิซื้อในงบซ้ำนี้นะครูบาก็เลยบ่จกกับท่อไหม
ค่ะ อัน
ครูบาก็เลยบ่ได้หลายฮะ
ภูมิเจ้าที่นี่ เพิ่นเป็นจั่งใดอันครูบาเพิ่นเพิ่นมาในลักษณะจั่งซี้นี่เพิ่น เพิ่นให้โชคนี่เพิ่นสิมาให้จั่งซี้ตลอดบ่ค่ะเพิ่นบ่ได้ว่าอยากได้หันอยากได้นี่เพิ่นบ่เคยว่าบ่ค่ะ
มาจังซี่ล่ะสามสามหืม บ่สามงวดมีอยู่เพิ่นเว้า
อ๋อนอกจากว่าครูบาอยากเฮ็ดอยากสร้างเองแม่นบ่ค่ะ
แม่น ก้อนก้อนสิออกพรรษามันมันมันบ่ถือเนาะในพรรษาน่ะเนาะมันมีแต่สวยแต่เสียดครูบาก็เลยบ่ซื้อฮอดเลข
ค่ะ อืมขึ้นแต้มลงแต้มบ่ค่ะ
แม่นคือเก่านะ
ค่ะ
ครูบาก็เลยว่าบ่บ่บอกดอกเลขในพรรษานี่แต่ว่าออกพรรษาให้ครูบาถือเด้อครูบาเว้า
บอกเพิ่นหั่น
เออครูบาก็สิเลี้ยงอยู่เหล่าไหไก่โตหัวหมูครูบาเว้าผลไม้รากไม้
อืม ค่ะ
ถ้าครูบาถือได้ผู้อื่นถือก็บ่ได้กินอีกได้ครูบาเว้าสินะ
<laughs> ต้องบอกเลยเนาะค่ะ
เออ ถ้าบอกเลขมาถือแต่ว่าผู้อื่นถือก็เขาบ่ให้ก็บ่ได้กินได้ครูบาเว้า
บ่ได้กินเด้ เพราะว่าเราบ่ได้ไปคาดคั้นเอาน้ำเขาเนาะค่ะเนาะแล้วแต่เพิ่นสิ
แม่นถ้าครูบาถือจังได้กินว่ะ
ให้
บัดนี้ มันสิออกพรรษาพอดีแม่นบอกงวดอันสี่สี่ครับอันสี่สี่หกแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปลายสิออกพรรษาพอดีงวดแล้วมาบอกกับเบิ่งก็น่าว่ะ
อืม
ครูบาก็ซื้อแล้วก็ซื้อก็ดีแล้วบัดนี้งวดที่สองเราบอกเลข เราบอกเลขล่างเราบอกห้าสามมันออกหกสามเลขบนนี่เราบอกสิบห้า
ค่ะ
ครูบาก็บอกกับเจ้าซื้อหาล่าง
อืม
แล้วต่อเราบอกจังซี่ว่าเลขบนเราบอกสิบห้าเท่านี้ว่ะ
อืม ค่ะโอ้มันก็
บาดนี้
เข้าตรงนั้นเลยเข้ากลับ
อืม ครูบาผัดซื้อเลขสามตัวครูบาเลยบ่ถืองอน
อืมค่ะ
บาดนี้ก็บ่ได้เลี้ยงเลยบาดนี้
เลยบ่ได้กินน้ำครูบา
เออพระเจ้าบ่ใส่ซองใส่หยังไหมก็บ่ได้เลี้ยงแล้ว
เอากะเนาะ
บาดนี้ว่างวดสิบสี่เบิ่งก็น่าว่า ครูบาก็เลยซื้อครูบาก็เลยบอกสิบสี่ตัวเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ อืม
จังได้เลี้ยงเพิ่นงวดบางหนึ่งอันที่ว่าขึ้นไปเลี้ยงแล้วก็
สรุปแล้วก็คือพี่น้องก็คือผู้ใดที่เอาตัวเลขไปกับครูบาเพราะว่าครูบาเพิ่นก็อยากเลี้ยงอยู่คันเพิ่นบ่ได้คือเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงคันเพิ่นได้ของเพิ่นเองเพิ่นจังสิเลี้ยง
เพิ่นเพิ่นบ่ได้ขอหยังดอกภูมิเจ้าที่เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นอยากได้นั่นได้นี่ดอก
ค่ะ
แต่ว่าครูบาเว้าเองครูบาก็งวดเมื่อกี้ครูบาก็เลี้ยงแล้วหัวหมูแต่ว่าหากหากบ่ได้เลี้ยงพร้อมกันได้บักไม้มามื้อนึง
ตามสัจจวาจาเนาะค่ะเนาะ
ว่าต่อไปบักไม้มื้อนึงไก่มื้อนึงเด้
แล้วแต่
เออหัวหมูมามื้อนึงว่าต่อไป
ค่ะเอาแล้วแต่เอาความสะดวกมันเนาะค่ะ
แล้วแต่เขา แล้วแต่เขาส่งมาให้นะเขาเอามาให้เมื่อใดครูบาก็เลี้ยงมื้อนั้น
อ๋อ อืมค่ะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้เจ็บครูบาผู้เดียวแล้วครูบาจกผู้เดียวแล้วมันสามงวดแล้วดิ
ค่ะมันสามหัวก็เลยต้องเลี้ยงเพิ่นบ่ค่ะ
โอ้ยเนาะมันสิบ่ได้อีกแล้วผู้นั้นก็ว่าบ่ยากผู้นี้ก็ว่าบ่ยากแต่โน่นี่ก็บ่ยาก สามมื้อยังบ่ได้ก็ห้วยถืออยู่นะว่าครูบาก็ว่าสิครูบาก็ให้ตะเปแล้วไปจัดการเลย
ค่ะ
แล้วไปหาสร้างมาว่ะ
ผู้สามล้อเฮานี่บ่ค่ะ
เออใช้ง่ายเพิ่นนี่มีเพิ่นนี่แหละฮู้จัก
ตะเปใส่ง่ายเนาะอืมจักใจมันบ่
ฮู้จัก บ่แกสิฮู้จักแกเฮ็ดนำครูบามาแต่ครูบามาอยู่นี่
อ๋อมาแต่แรกเลยบ่ค่ะครูบาแต่ว่าตะเปนี่เล่าก็คืออั่นเป็นอันโยมอุปถากครูบาผ่าน
นี่ ไป
หาพระทรงพี่น้องแม่นบ่ค่ะ
แม่น แต่แต่เมื่อที่แรกล่ะเฮ็ด
บิณฑบาตเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ระยะทางจะกี่โลก็ค่ะอันครูบา
ห้วยบ่แม่นแปดเก้ากิโลเพิ่นบอกแต่มัน
อ๋อ
แต่ว่าคำคำนี้หยังเพิ่นนี่แหละครูบาสิบอก
ถ้าแม่นว่าเอฟ ซี อยากมาฮอดมาถึงนี่ให้มาอยู่บ่วะค่ะครูบา
คือได้แต่เขาสิมาแล้วเนาะแต่เพิ่นถามเนาะบ่ครูบาบ่
อ๋อ
ครับ
ห้ามเด้
ค่ะ
ครูบาบริหาร
บ่ห้ามนะ
บ่ได้หามเนาะก็อยากมากราบครูบานี่แหล้วเพิ่นอยากมาหาเด้เพิ่นอยากได้เบอร์โทร
นี่นี่นี่ พระเจ้าพระเจ้าไม่รอพระอันนี้ตรงนี้นะ
ครับ
อันที่ครูบาศูนย์นะครูบาให้นะ
ค่ะ ค่ะ
สุเพิ่นป่วยหมด พระอันนั้นก็สิตายเพราะพระอันนั้น
เป็นอย่างน้อค่ะ
ไว้ ครูบาอยู่นี่ครูบาฮู้จักว่าภูมิเพิ่นให้เฮ็ดจังไดแม่นบ่
ครับ
ค่ะ
เจ้ามาแต่ไสสุเจ้าคือมาเลื่อนครูบาครูบาบอกให้ให้เฮ็ดนำบ่เฮ็ดนำแหม
ค่ะ
เจ้าเพิ่นโอ้มารอบสุดท้ายนี่เพิ่นมาเอาเลขโอ้เพิ่นคู่ครูบาเถนยคู่น่ะ เพิ่นว่า คนนี่ถือเลขน้ำเพิ่นเพิ่นมาเอาเลขเนาะเพิ่นเว้า
ไล่สดอยู่ได้ครูบาเป็นหยังอยู่บ่
ห้วย เว้าเลยครูบาบ่ได้สนใจเด้
ครับ แต่ผม
ป่วยหมดนี่
ว่าเป็นหยังหรอค่ะว่าเป็นหยังเนาะบ่ได้ว่าผิดไผเนาะค่ะเนาะเว้าความจริง
บ่แม่นครูบาว่า ห้วย ภูมิอยู่นี่เพิ่นให้เฮ็ดจังซี่ก็ต้องเฮ็ดน้ำเพิ่นน่ะแม่
ค่ะคือว่าครูบานี่คือยึดตามภูมิ
เอาครูบาอยู่ไสก็อย่าได้ครับภูมิเพิ่นบอกครูบาก็ต้องเฮ็ดน้ำภูมิเด้
ค่ะ
ถ้าครูบาย้ายไปอยู่ไสก็อย่าเจตังภูมิเพิ่นสิเข้าได้หมดเพราะว่าครูบาเนี่ยเพิ่นจะเพิ่นขอหยังก็ให้ใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
นอกจากว่า แนวเฮาให้บ่ได้นะ
ค่ะ
ครูบาบ่ให้แนวให้บ่ได้ครูบามันเว้าซื่อที่ได้ครูบา
เว้าไปตามความจริงเนาะค่ะ
ห้วย
เพราะว่าภูมิเพิ่นภูมิเพิ่นต้องการอันใดก็คือเอาเฮ็ดอันนั้นให้เพิ่น
อยู่นี่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเออถือเลขให้สร้างนั่นสร้างนี่เพิ่นก็บ่ได้ว่าดิ
ค่ะคัน
เพิ่นเอามาบอกไหมเพิ่นว่าให้สร้างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้อถือเลขบอกเลขไปจังซั่นเพิ่นก็บ่ได้ว่า
คันเพิ่นบอกเขาจังเฮ็ดได้เนาะ
แม่นเพิ่นบ่บอกครูบาก็บ่เฮ็ดก็เพิ่นมาให้ก็ ก็ธรรมดาคือคนเฮาเพิ่นก็ต้องอยากต้องกินนั่นนะ
อืม อืม
แน่ๆก็ผลหมากรากไม้แม่นบ่
ไหว้เจ้าที่เจ้าทานเนาะค่ะเนาะ
อืมข้าวน้ำคำหมากกอกยานะ
ค่ะ
ประจำครูบานั่นครูงวดอันนี้ครูบาสิซื้อให้เพิ่น
อันนี้คือเฮ็ดคู่งวดนั่นวะค่ะ
แม่นคือว่าง่ายๆเลขออกจากบ่ได้ถือปั๊บมื้อมื้อแลงเขาก็เอามา
บอก
ตะเปนี่ก็สิ
โทรสั่งเลยนั่นวะค่ะ
ตะเปนี่ก็สิหาซื้อมาแล้วบักไม้บักตอกนะ
จัดการมาให้ครบ
แม่น ก็เลี้ยงเพิ่นในมื้อนั้นเลยล่ะ
อันนี้ได้พี่น้อง ตัวเลขของคู่บานะคะเป็นความฝันล่าสุดนะคะท่านผู้ชมเก้าหนึ่งเก้านะคะเก้าเก้าแล้วก็หนึ่งเก้า วันนี้เลขเก้ากับเลขหกมันจะเป็นตัวเดียวกันมันจะเป็นหกหนึ่งหกแล้วก็หกหกนะคะหรือว่าหนึ่งหกนะคะ อ่ะผู้ใดโศกผู้ใดหมาน
กระเจ้ากระเจ้ามามนครูบานี่ไปอยู่ทุกที่เลย
ที่ส่วน พากันถมถนนให้กับคู่บาเด้อพี่น้องเพิ่นว่าถนนเพิ่นอยากเอ็ดทางนี่ละใส่งบประมาณสองหมื่นนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ครูบาก็อยากถมเองเสียเลย
อยากเฮ็ดเองเพิ่นบ่ได้บอกดอกให้อยากเฮ็ดแม่นว่าค่ะ
บ่ได้บอกเด้เพิ่นบ่ได้บอกว่าจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าครูบาอยากถมมันดูดีดูงามเสียยามฝนมันจะขึ้นง่ายนะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เขาก็อยากให้ครูบาไปอยู่วัดอันนั้นอยู่นี่เขาอยู่ใกล้ทางอ่ะนะ
อย่าไปค่ะครูบาอยู่มองนี่คัก <laughs> ค่ะ
พี่กายเขาก็มามนไปอยู่วัดใหญ่ วัด ครูบาก็บ่ไป
สุกๆมันๆเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะเด้
ครูบาอยู่นี่ก็อยู่ไปจัง
อ